สวัสดีค่ะมือกันอยู่หลังครัวกับพี่หมวยเนาะค่ะเนาะ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็ น้องฟางนะคะ
สวัสดีค่ะ
เราก็ไม่ได้กับข้าวนะคะมากิน
ทำอะไรครับกินวันนี้
กินอะไร
โอ้
กุ้ง
เยอะแยะเลยเนาะ
กินเยอะแยะกิน
เยอะแยะ
อาหารทะเล
ใช่ค่ะ
นี่กุ้ง
กุ้งแช่น้ำปลา
กับข้าวส่วนมาก
ตำ
อันนี้ปูนะครับ
จะยก
ปูนึ่งนะ
ยกไปข้างนอกแล้วใส่หมดเลยบอก
ปูนึ่งแล้ว
แม่นึงเอาซีฟู้ดเป็นซีฟู้ดค่ะ
ของกินวันนี้เยอะแยะนะครับ ของกินวันนี้
ใช่ข้างหน้ายิ่งเยอะเดี๋ยวพี่น้อง
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
อ่ะ
นึ่ง
หมึกนึ่งมะนาว
อ๋อหมึกนึ่งมะนาว
ใช่กำลังจะทำ ลาบ
อ่ามีป้าถอนมานำเด้อมันก็ได้
อืม
นี่ค่ะ
มาเราตำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันเด้อ นี่สูตรเด็ดๆอร่อยอร่อยเด้อค่ะเด้อ
ทอดหัวเหรอ
มากินน้ำกันเด้อค่ะเด้อมื้อนี้นะ ส้มตำอยู่ข้างนอก แบบแซ่บๆเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูครับ เดี๋ยวเข้าไปดู
เดี๋ยวจะพาไปดู
เดี๋ยวทาย หลังครัวก่อน
เดี๋ยวพาไปดูส้มตำเนาะ
น้ำจิ้มให้สองถ้วยบอกเลยว่าจะได้
แกงเห็ดเอาน้ำจิ้มเอาน้อยสองถ้วยก็พอหรอคะ
อันนั้นกระแกงเห็ดนะครับ
ใช่
มีมีแกงเห็ดปวกด้วยได้มื้อนี้นะ
โอ้
แซ่บโอ้มื้อนี้อาหารหลายอย่าง
เอามาทางใดก็เห็ดปวก
อันนี้เอาไปเลยบันนี้
เอาไปเลย
เสร็จแล้วนะ
ยังเอายังยังยัง
ยังบอก
ยังยังตัวละยังลูก
เอาสิ ที่ร้านเนี่ย
เหลือน้ำจิ้มอืมเหลือต้องผสมให้
อันนี้เดี๋ยวนี่ เดี๋ยวอันอันนี้เสร็จแล้ว อ่ะ
เอาตัวถอดหมดเลยลูก
เอาเราก็กล้าถึงลง
เอายกเลยหมดเดียวเลยลูกข้างเดียวเลยไม่ได้นะเดี๋ยวมันไม่ติดพร้อมกัน
เอาลงเธอเดี๋ยวโลด เอาลงเลยอืม
แม่เอาเลยลูก
อืม
เดี๋ยวเออเดี๋ยวเอาน้ำลงพอก่อน เออ
อันนี้เนี่ยต้องสูตรพี่หมวยนะอร่อยนะคะน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ
แมนบ่
แม่น
อืมน้ำลายไหล
ยุงกับม้าแล้วพี่น้อง
กุ้งตัวใหญ่ๆเลย
อันนี้จะทำเป็นกุ้งแช่น้ำปลานะคะ ไปค่ะ
นี่ก็ได้ราดแล้วนะครับ อืมเป็นแต่แซ่บ นี่ก็ราดปลาหมึก ปลาหมึกนึ่งใช่ไหมพี่หมวย
ใช่ค่ะ คนละน้ำจิ้ม
คนละสูตรกัน
เอาอร่อยแล้วเหรอ
อร่อยเลยนะ
ชิมแล้วเหรอ
<laughs> ราดอย่างเดียว
แซ่บเลยล่ะ คนเฮ็ดแซ่บจังไหนก็แซ่บ อ่ะ นี่
ไป
โอเคตัวนี้ด้วยอ่ะ ถือไปเลยเปิ้ล เก็บไปนี่
อืมเขียนนั่นแหละ
มากินกันเลย
อันเดียวนี่สิ มามามา
Happy birthday to you
เอ้าผู้เดไป แล้วผู้หนึ่ง นะพี่ไหม
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อันนี้เลย เฮ้ย
ไหนเราผู้นึงอยู่บ่
วันเกิดแม่สากับวันเกิดหมวยปีนี้บุญแม่ก็ขอให้แม่สานะครับกับพี่หมวย
หมวยเราหมวยก่อนเราหมวยก่อน
จ้า
นี่นะครับ
มา
ก็ขอให้แม่สากับพี่หมวยมีแต่
ให้แม่เป่าคนเดียว
ความสุขความเจริญนะครับพี่หมวยก็ขอให้เป็นภรรยาที่ดีแบบนี้ตลอดไปบูมไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรให้เพราะมันได้ได้ไปแล้ว
ความเจริญ ฮัลโหล
ไม่ได้เค้ก
เออ
เอาหมวยเป่าเค้กมีเป่าหู
มีแต่เค้ก แล้วก็ให้แม่สามีความสุข
ไม่รู้เป่าตั้งนานแล้วเป่าได้สองก่อนแล้ว
ให้แม่สาอยู่แบบนี้ตลอดไปเอ้ยไม่ได้ใช่แบบนี้ก็ให้รวยกว่านี้อีก
เออ
เออ
โอเคเอาแม่เป้า
เป่าน้ำกันหมวยมาคนละเกินคนละเกินมา
หันหน้าหันหน้า หันหน้าหันหน้าเอาไปสินี่
เออ
โอ้ยสวย
มาคนละเกิน
เออ
เลย
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สอง
อ่า
มีความสุข
น้ำกันน้ำกัน
น้องแกน
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
เอ
นะครับ
เด้
อ
แล้วก็ขอบคุณ
อ
เอฟ ซี ที่ไม่ทิ้งพวกเรานะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เค้กตอนนี้ก็จะตกเป็นของโอชานะครับผม
จ้ะ
นี่เรา
นู่นหลานนู่นอยู่นู่น
พูดอ่ะ
เต็มเลย
อุตส่าห์กับน้องปาล์ม
นะคะ
อ่า
นะคะ
ค่ะ
มาค่ะ
ขอให้มีความสุขเด้อร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีตลอดไปนะคะ
เท่ากับจะมันเลี้ยวทางเนาะ
เอาขออนุญาตถ่ายได้ด้วยนี่
เอาเลย
นี่
โอ้มีกล้องได้สวัสดีครับผมเอาลงแล้วทีนี้ลงคลิปยังไงทีนี้
นี่ ก็โหลดใส่โทรศัพท์
ได้ยุบอก
ได้
ได้ใช้หัว โอ ที จี
เอายังไง
มันมีสายของมันเสียบตรงนี้ไง
แบบมีสาย แบบบลูทูธก็ได้บลูทูธใส่โทรศัพท์
แบบกล้องมันจะชัดเลยมันบอก
แมน
มันก็แล้วแต่โทรศัพท์เราด้วยจะลงหรือเปล่า
นี่
อืม
รองรับหรือเปล่า
นี่
อันนี้เนี่ยเซฟเด้อตำ
ส้มตำนะครับเปิ้ลนะครับผม
แม่นตำใส่ปู
แกงเห็ด
ปูดองปูหน้าดอง
นี่อย่างนั้นโอ้ขึ้นกล่องขึ้นจะได้วะ
<laughs>
นี่หอยแมงภู่
อันนี้ก็หอยแมงภู่นะคะอันนี้ก็กุ้งแช่น้ำปลาอันนี้ หมึกนึ่งมะนาวด้วยค่ะนี่ไอจุดเด็ดของเราก็คือนี่แกงเห็ดปวกด้วยค่ะเด้อ
อืมไม่ใช่เลย
กะหาก็ไปขุดมาใหม่ๆด้วยค่ะนี่นะ
<laughs> นี่
มีหอยแครงแล้วก็มีตำทะเลด้วยนะคะ แกงหน่อไม้แซ่บๆเด้อค่ะเด้อมื้อนี้มากินน้ำกันเด้อค่ะเด้อ
อือ
ไป
ทอดมันกุ้ง
กริยาวิเออนี่ยังขาดอีกอย่างหนึ่ง
มากินข้าวกันเด้
ทอดหัวมันกุ้งนะคะ
อ
นะครับ
มันเกิดของ
สวัสดีครับ มันเกิดย้อนหลังพี่หมวยกับแม่สานะครับผม
อืมมันเกิดย้อนหลังนะคะ
ค่ะขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยตลอดปีตลอดไปเด้
อืม
ครับขอบคุณ
อ
มา
ครับ
เดี๋ยวเราก็มาวี
อืม
เอามากินข้าวกัน แกงเห็ดโคนตำมังฮุง
อิ่มแล้วล้นเลย
นี่สดๆใหม่ๆร้อนๆนะ
เขาเอิ้นหอยอีหยังอันนี้
หอยแมงภู่
หอยแมงภู่ ปลาหมึก แล้วก็กุ้ง
แล้วก็มีกุ้งนึ่งปูนึ่งด้วยนะคะ
กุ้งอีหยังเกาะกุ้งแช่น้ำปลา
มีปูนึ่งด้วยค่
ครับ
มากินข้าวนำกันเด้อ
ะ ไป
เดี๋ยวขอบคุณไปที่ตลาดสกุล
นะคะ มากินข้าวน้ำกันเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไปกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อค่ะเด้อสวัสดี
บุ่ม สุดยอดแล้วล่ะ
เนี่ย
ค่ะ
เคยเห็นกระเพราคือซุปเมื่อนี่ล่ะ